ฝนมาคืนเดียวครับ โอ้โห หลังจากตอนเย็นที่ถ่ายตอนฝนตก แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเลยครับ ตอนแรกคลองตัวนี้นะครับ ประมาณครึ่งคลองนะครับ น้ำอยู่ครึ่งคลอง ตอนนี้จะ ท่วมคลองละ ล้นคลองละ ครับ แต่ว่าก็ยังไม่ น้ำยังไม่ถึงระดับท่อนะครับ ปากท่ออยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าถึงระดับท่อก็ น้ำก็จะไหลออกนะครับ น้ำก็จะไม่ท่วม ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ การบริหารจัดการนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ เดิมที บริเวณนี้นะครับ จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ แม้แต่ปลูกข้าวก็ยังน้ำก็ลึกเกินไปนะครับ เวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำ ถึงนู่นเลยนะครับ ถึง ต้นยางแถวสุดท้ายเลยนะครับ เลยต้นทุเรียนต้นนี้ไปอีกนะครับ ก็จะมีน้ำเฉพาะ ฤดูฝนแค่นั้นนะครับ พอแล้งมาก็ แม้แต่คลอง ตัวนั้นนะครับ เดิมทีมันมีแต่คลองตัวนั้นนะครับ ก็ไม่มีน้ำนะครับ ก็ผมมาบริหารจัดการใหม่นะครับ ก็ ขุดลอกตรงนี้แล้วก็เอาดินขึ้นไป ถม ทั้งสองด้านนะครับ ก็สามารถ ปลูกพืช นะครับทำสวนเกษตรผสมผสานได้นะครับ ก็ ปลูกเงาะทุเรียน มังคุด มะพร้าวนะครับ ละมุดนะครับฝรั่งขนุนนะครับ ปลูกเป็น สวนพืชผักสวนครัวด้วยนะครับเนี่ย รวมทั้งทำเป็นแปลงไผ่ นะครับปลูกหน่อไม้ไว้ รับประทาน นะครับไม่ต้องไปหา ที่อื่น นะครับ ทุเรียน ปีนี้ได้ลูกเดียวนะครับ ต้นไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า เป็นโรคด้วยนะครับ แล้วก็น้ำขังนะครับ จะหาวิธี แก้ปัญหาน้ำขังอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตรงที่กัดปลาครับ นี่ครับคลอง เมื่อวานนี้น้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ น้ำถึงแค่ตรงนี้นะครับ อยู่ เตี้ยๆอยู่กับพื้นเลยนะครับวันนี้ขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงไผ่นะครับอันนี้เป็นไผ่ตรงยักษ์นะครับ ไอ้ไผ่กิมซุงอันนี้ไผ่บงหวานนะครับ นี่ กิมซุง ออกหน่อแล้วนะครับ นี่ที่ กัดไว้โอ้โห น้ำแรงมากครับ น้ำแรง นะครับ พัด เศษ ใบไม้เศษขยะอะไรต่างๆมากองรวมเลย นะ ไม่คิดว่าน้ำมันจะแรงขนาดนี้นะครับ อันนี้แทบ ตะข่ายสีฟ้าแทบพังครับ อันนี้ก็กัดไว้นะครับคือ ป้องกันปลาที่เราเลี้ยง ออกนะครับ ปลาที่เลี้ยงก็จะมีปลานิลนะครับปลากระโห้นะครับปลาบึก นะครับปลาหมอ ปลาตะเพียนนะครับ ปีนี้ ว่าจะเอาดุกมาลงเพิ่มด้วยนะครับแต่ว่าก็ยัง มันมี ตัวประหลาดนะครับอยู่ในบ่อไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ถ้าว่าจะชะโดก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่า ปีก่อนนู่นผมสูบจับชะโดออกหมดบ่อแล้วนะครับ แต่ว่า มันมีปลาช่อนนะครับตัวประมาณเท่าแขนโดนกัดเหลือแต่หัวนะครับ ทีนี้ ก็ กลางวันทั้งวันทั้งคืนนะมันมีเสียงปลา กัดเหยื่อ แรงมากนะครับ ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่ไม่รู้ตัวอะไรผมลองเอาจิ้งจก ปักเบ็ดดูนะครับคันเบ็ดหักแล้วก็หายไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจากวันนั้นลองปักดูก็เงียบ ไม่รู้ เป็นไงตุยไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยังกัดไม่เสร็จเลยนะครับนี่ อันนี้ก็คือจะย้ายไปกัดตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ผมปล่อยให้ควายลงนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เตรียมจะเอาขึ้นนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ฝนมาแรงมากนะครับ ถ้าคืนนี้แรงอีกก็น้ำก็เต็มคลองนี่แหละครับ น้ำล้นคลองนี่แหละครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ชมบรรยากาศ ในฤดู ฝนนะครับ ต้นฝน นะครับวันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2567 นะครับ เนี่ย ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยควายก็ จัดการแล้วหน่อไม้สองหน่อนั้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ